กินกันให้สนุกนะคะกับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ กินกันให้สนุกนะคะกับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ เพื่อนยามเช้าจ้า ขอให้พี่ๆเพื่อนๆพักผ่อนให้เต็มที่นะคะกับวันหยุดนะคะ พลังบวกให้กันและกันน้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกนะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะพลังบวกให้กันและกันน้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน รักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและเพื่อนยามเช้าจ้า ขอให้พี่ๆเพื่อนๆพักผ่อนให้เต็มที่นะคะกับวันหยุดนะคะ รักทุกคนนะคะ
또 한 번 메달을 노리는 금배 오 종 그리고 태권 전사 서건우 선수의 멋 진 활약까지 하이 라이트로 만나보시죠.
รักๆค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะจ๊ะ สุขสันต์วันหยุดนะจ๊ะ น้องบีวิไลพรมาทักทายพี่ๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะจ๊ะ สุขสันต์วันหยุดนะจ๊ะ น้องบีวิไลพรมาทักทายพี่ๆ อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะจ๊ะ สุขสันต์วันหยุดนะจ๊ะ น้องบีวิไลพรมาทักทายพี่ๆกินกันให้สนุกนะคะกับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ ทองทองไหลมาทุกคนนะคะ รักมากมายจ้าทุกคน เราจะเป็นกำลังใจสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ รักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและพักเป็นวันหยุดที่แสนสดชื่นสดใส ขอให้ทุกคนพาครอบครัวไปเที่ยว ลิ้นทองทองไหลมาทุกคนนะคะ
십이 년
รักมากมายจ้าทุกค
런 던 올림픽 에서 잃어버린 메 달이 진짜 금 메달
น เราจะเป็นกำลัง ขอให้ทุกคนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงินราบรื่น เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลรักทุกคนนะคะ
이번 습니다. 그 기운을 이어받아 또 한 번 메달을 노리는 근대 오 종 그리고 태권 전사 서건우 선수의 멋 진 활약까지 하이 라이트로 만나보시죠.
รักๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ เพื่อนยามเช้าจ้า ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ กับวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดที่แสนสดชื่นสดใส ขอให้ทุกคนพาครอบครัวไปเที่ยว ลิ้นกินกันให้สนุกนะคะ กับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะพลังบวกให้กันและกัน น้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอให้ทุกคนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงินราบรื่น เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลรักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและพลักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและพากินกันให้สนุกนะคะ กับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ เพื่อนยามเช้าจ้า ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ กับวันหยุดนะคะ รักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและพากินกันให้สนุกนะคะ กับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์พลังบวกให้กันและกัน น้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์พลังบวกให้กันและกัน น้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์ อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะจ๊ะ สุขสันต์วันหยุดนะจ๊ะ น้องบีวิไลพรมาทักทายพี่ๆเพื่อนกินกันให้สนุกนะคะกับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ เป็นวันหยุดที่แสนสดชื่นสดใส ขอให้ทุกคนพาครอบครัวไปเที่ยว ลิ้นรักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและเพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์นะ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ กินกันให้สนุกนะคะกับวันหยุด ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงินราบรื่น เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกพลังบวกให้กันและกันน้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ ใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกใจให้กันและกันตลอดไป ตื่นเช้ามาเราได้ บอกพลังบวกให้กันและกันน้องบีก็ไม่มีอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์ เพื่อนที่น่ารักทุกคน รักทุกคนที่ติดตาม รักทุกคนที่กดไลค์กดใจ กดคอมเมนต์ รักทุกคนนะคะ
그 기운을 이어받아 또 한 번 메달을 노리는 금배 오 종 그리고 태권전사 서건우 선수의 멋 진 활약들도 하이 라이트로 만나보시죠.
รักๆค่ะ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อน รักทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจและพลังทองไหลมาทุกคนนะคะ รักมากมายจ้าทุกคน เราจะเป็นกำลังใจ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ สิ่งสำคัญก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนเป็นวันหยุดที่แสนสดชื่น